Good morning everyone. สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง Mama's style by คุณพจมานนะคะ วันนี้นะคะ คุณพจมานกสิมาทำการก่อไฟค่ะ ก่อไฟด้วยเตาถ่านเนาะบ้านผู้ใดมีเตาแบบนี้ก็อันนี่เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็อันไปรอบนึงแล้วบ่ทันได้อันติดอยู่ บัดนี้ก็สิเป็นการก่อรอบสองจ้ะเพื่อให้มันมีไฟในโตเนาะ จริง ๆ แล้วเขาเจ้าก็ก่อเที่ยเดียวก็ติดนั่นล่ะวะ <laughs> เบิ่งเด้อจ้ะเด้อเนี่ยเราก็มีถ่านนี่ก็คือถ่านเด้อนี่จ้ะมีเตาก่อนตั่วเนาะนี่คือเตา อันนี้เตาก็เตารุ่นใหม่ล่ะบ่แม่นรุ่นเก่าแล้วล่ะเนาะ สมัยนี้เขาเจ้าก็สิหันมาใช้แบบนี้ล่ะสิมีถาดข้างหน้านี่จั่งซี้ล่ะจ้ะแล้วก็มีถ่านจั่งซี้เนาะ ก่อไฟเฮ็ดบาร์บีคิวเฮ็ดอิหยังกินในบ้านกันนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ของพจมานก็สิกึ่งๆกลางๆทันสมัยแหน่ อันโบราณแหน่ประมาณจั่งซั้นเนาะพู้นน่ะพจมานมีเห็นหยังบ่ นี่แหม <laughs> ตาพญานาคพู้นเดะค่ะบ่แม่นธรรมดาเดะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราพู้นเด้อ นี่เห็นบ่ภูมิใจไทยสินค้าไทยพู้นเดะเนี่ยๆๆๆเบิ่งดู อันนี้น่ะเฮ็ดง่ายตั่วจ้ะน่ะเฮ็ดง่ายง่ายเนี่ย อันแต่ว่าอย่าให้โดนน้ำเด้อ รุ่นใหม่ก็เป็นไฟแช็กแล้วเนาะเพราะว่าอั่น รุ่นเก่านั่นสมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นก็ใช้อั่นพญานาคอันนี้รุ่นใหม่จ้ะรุ่นใหม่เนี่ยพกพาสะดวกสบายมีน้ำมันอยู่ข้างในเนาะ อันนี้พกพาสะดวกสบายเด้อจ้ะเด้อบ่จักบาทดอกบ่แพงนี่เห็นบ่คะ เฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายแบบนี้เนาะเฮ็ดง่าย อันนี้ก็ง่ายคือกันเด้อจ้ะเด้อแต่ว่ามันหั้นอั่นพกพาก็ลำบากแหน่เพราะว่าอั่น มันเป็นอันนั้นแหมเนาะมันเป็นอั่นกระดาษอะแหมกล่องกระดาษอะแหม บัดนี้ก่อนเราสิอันนั้นเราก็เอาเนี่ยเศษกระดาษหนังสือพิมพ์รึอิหยังเศษกระดาษที่มันบ่ได้ใช้เด้อค่ะเด้อ ก็มาเผารึสิพยานหลักฐานรึหยังผู้ใดมีก็มาเผาเอาโลด <laughs> นี่เด้อค่ะเด้อเนี่ยอัน แนวขีดไม้ขีดมันน่ะแหมเราก็ถูเข้าไปข้างข้างจั่งซี้จึ้งนี่เห็นบ่ค่ะเห็นบ่เอ้าฮ้วยอีพ่ออีแม่ดับซะแล้ว แรงไปเนาะแรงไปแรงไปโอ้พจมานก็มีไฟเดะนี่แหม เอาใหม่ใหม่เด้อเอาใหม่ใหม่ใหม่นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อจ้ะนี่ๆ เห็นบ่เบาๆก็มาแล้วโอ้แต่ว่าลมแรงจ้ะแรงๆๆอุ๊ยๆติดๆๆอย่าติดเอ๊ยคันบ่มีไฟก็แย่เดะนี่เนาะคนเรานี่ก็ดายเนาะ เห็นบ่จ้าบัดนี้เราก็เอาไม้นี่เอาฟืนใส่แม่นบ่สมัยใหม่นี่เพิ่นสิมียางรถล้อรถเก่ารึจั่งใดเกิบตาดาวทงดาวเทียมมาเฮ็ดเนาะมาก่อ แต่ว่าพจมานนี่บ่อยากเฮ็ดจ้ะเพราะว่ามันเป็นมลภาวะในอากาศน่ะแหมมันบ่ดีอะเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าดีเดะนี่แต่ว่าก็ยังไคแหน่กว่าหั้นนะเนาะ เนี่ยเราก็เอาฟืนใส่หยองๆจั่งซี้จ้ะ พออั่นเราจุดด้วยกระดาษแล้วเราก็เอาฟืนใส่ แล้วก็เอาถ่านไปหยองๆใส่นำหยองใส่ข้างบนนี่เด้อ อย่าใส่หลายแล้วบ่แม่นว่าใส่จนว่าอั่น มันหายใจบ่ออกนะไฟมันก็บ่ขึ้นมาเดะเนี่ยเห็นบ่ โอ้เฮ็ดบ่ยากค่ะเฮ็ดบ่ยากสมัยนี้เบิ่งแหน่ถุงถ่านนี่เพิ่นก็มีขายเดะค่ะถุงน้อยน้อยเนาะถุงละ20 บาทเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็หาฟืนยากแล้วล่ะ เพราะว่าคนตัดฟืนหลายผัดบ่ปลูกไว้หั้นเนาะโอ๊ยควันเข้าตาเข้าเตอเบิดแล้ว มันก็ติดจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่เราก็เอานี่โอ๊ยมือก็ได้ดำเบิดเอาโลดโอ๊ย ญ้อนว่า <laughs> บ่ได้ไปเอาถุงมืออยู่ในครัว นี่เห็นบ่ค่ะมันก็ควันขึ้นมาจั่งซี้เนาะโอ๊ยอีพ่ออีแม่เอ๊ย ฮ้วยมาควันเข้าตาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ อิ งึดเดะฮ้วย ไปๆๆๆๆ ไปทางอื่นแหน่แหม บัดเป็นเงินคือบ่มาเข้ากู บัดห่าเป็นอันนี้คือมาหาดีแท้หือ โอ๊ยงึดหลายใส่แว่นตาก่อน เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ลุกง่ายเห็นบ่ มันก็เฮ็ดบ่ยากอะเดะแต่ว่าสมัยใหม่เขาก็พัฒนาแล้วมีแก๊สมีเกิดมีกระทะไฟฟ้าเนาะจ้ะเนาะ สะดวกสบายกว่าแต่ว่าบางคนก็ยังอยากจะเฮ็ดแบบรุ่นโบราณบ้านเราอยู่เนาะค่ะเนาะผู้ใดคันมีแบบนี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะเฮ็ดบ่ยากดอกหาไฟหาฟึงหาฟางอิหยังก็ฟางเฟิงเนาะ มาอ่อยแม่นบ่จ้ะแม่นบ่ <laughs> อุ๊ยจักมันงามเลิศงามเหลือเห็นบ่ค่ะงามหลายบ่ อุ๊ยมื้อนี้แหมโอ๊ยมือก็ดำอย่าว่ากันเด้อสงสัยสิหน้าดำนำแล้วล่ะเพราะว่าจับถ่านเนาะ ลิปสติกเบิ่งแหน่ลิปสติกก็ <chuckles> เบิดแล้วแหมได้ครึ่งปากหนึ่ง <chuckles> งึดหลายเก็บอิหยังก็บ่ทันเนาะโอ๊ย ลิปสติกก็บ่เท่าใดเดะแป้งอะแหมไปเอาแป้งฝุ่นมาทาผัดไปเอาแป้งทาหมาแหม <chuckles> จักแม่นงึดหลายอีพ่ออีแม่เอ๊ยเบิ่งดูเบิ่งดูชีวิตข้อยแหม ผัดไปวางไว้ใกล้ๆกันน่ะแหมระหว่างแป้งคนกับแป้งหมาเนาะมันผัดเท่ากัน โอ๊ยคันยิบๆเลยแหม <chuckles> เห็นบ่เห็นบ่จ้ะเห็นบ่เก่งบ่พจมานน่ะเก่งบ่เบิ่งดู ก่อได้แล้วเดะนี่ก่อติดแล้วจ้ะ เอากระดาษเอาฟืนใส่เนี่ยล่ะวิธีก่อสมัยใหม่เอ๊ยบ่แม่นสมัยเก่าเนาะสมัยพ่อสมัยแม่เราเนาะ เฮ็ดบ่ยากจ้ะเฮ็ดบ่ยากเนี่ยก่อไฟ แต่ว่าส่วนมากน่ะสมัยนี้เขาเจ้าก็ขี้คร้านน่ะนะเว้าซื่อขี้เกียจน่ะนะคะ สมัยนี้อะ คือน้อยคนที่จะขยันมานั่งก่อไฟเนาะ เพราะว่ามันก็หลายขั้นตอนแถมมือก็ดำจั่งซี้ล่ะจ้ะมือก็ดำ ก็เลยบ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดดอกการก่อเตาถ่านนี่เนาะ ก่อมาแล้วก็ต้องมาเก็บมาอิหยังอีกสกปรกเลอะเทอะเพราะว่ามือดงมือดำต้องหาฟงหาฟืนแต่ว่าอย่าลืมเด้อจ้ะเด้อสมัยพ่อสมัยแม่เนี่ย มันก็เฮ็ดหยังก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติน่ะนะจ้ะแล้วก็คันเราโอ๊ยเจ้าสิควรมาหาข้อยเฮ็ดอิหยังเนี่ย คือจั่งบ่เอาผู้บ่าวควรมาหาข้อยแหน่ เจ้าสิควรมาเฮ็ดหยัง <chuckles> ข้อยละงึดเจ้าเดะ ควันไฟแหม ก็สมัยแต่พ่อแต่แม่เราก็ก่อเตาถ่านนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวมันก็แซ่บเดะล่ะเว้าถึงอะเนาะ แต่ว่าสมัยนี้ก็เป็นแก๊ส แก๊สก็อันตรายค่ะ ทันสมัยก็จริงเนาะ มันหั้งอันตราย คันเผลอรั่วเผลอซึมเผลอเปิดไว้ก็เบิดบ่เหลืออิหยังคือกันนั่นล่ะเนาะ อันเตาถ่านนี่ โอ้ สะดวกสบายเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะ คันมีวิถีชีวิตที่ว่าอยู่บ้านนอกคอกนา เราอยู่ต่างจังหวัด บ่แม่นแต่บ้านนอกเนาะ เราเฮ็ดของเรา เราก็มีความสุขจ้ะ เฮ็ดแล้วก็ เนี่ย พจมานก็นั่งเบิ่งวิวทิวทัศน์หลังบ้านมีความสุขจ้ะ มื้อนี้ก็ตื่นสายอยู่ดอกหวา <laughs> ก็ตื่นสายก็เลยได้มานั่งก่อเตานี่แหละ บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าพจมานก็เป็นคนว่างงาน บ่มีหยังเฮ็ด เนี่ย เห็นบ่จ้ะ มันก็ติดง่ายเนาะ โอ้ แสดงว่าพจมานนี่มีไฟอยู่เด้อ เพราะว่าก่อไฟแล้วมันติดแหม ปกตินี่ก็บ่แม่นสิตะก่อง่ายๆ เนาะ ติดง่าย ติดง่ายจ้ะ บ่เอาดอกเกิบยางตราดาวเทียม ล้อรถล้อเรือ พจมานบ่อยากเฮ็ดจ้ะ มันเป็นควันมลภาวะเป็นพิษในอากาศ บ่ดีต่อสุขภาพเรา เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ แบบนี้ถึงสิบ่อันนั้นเท่าใดก็โอเคอยู่จ้ะ ก็ยังว่าไคแหน่เนาะ ก็ยังว่าโอเคกว่าเดะ ปลอดภัยแหน่หั้นนะ ปลอดภัยหน่อย ปลอดภัยหลายกว่าอยู่หั้นนะเนาะ นี่นะคะ วิธีก่อเตาถ่านนะคะ ก่อเตาถ่านแบบบ้านๆ เนาะ ตามสไตล์พจมานนะจ๊ะ เอาหนังสือพิมพ์เด้อ เอากระดาษอิหยังก็ได้นั่นน่ะ เอากระดาษลูกหลานที่เขียนเรียนจบมาแล้วก็เอามาเผามาเผาไปนะจ๊ะ เอาฟืนหาหักแถวนี้แหล้ว ไม้เมยเยอะแยะนี่ พจมานก็หาหักเอาแถวนี้ล่ะ เนี่ย เยอะแยะค่ะ เยอะแยะ หาบ่ยากดอก เรื่องฟืน เรื่องฟืนน่ะเนาะ เนี่ย ติดแล้วบัดเห็นบ่ เฮ้ย เฮ็ดง่ายบ่จ้ะ เฮ็ดง่ายบ่ <laughs> เงือดหลายปากก็ได้เนาะ โอ้ย สงสัยสิหน้าดำแล้วเนาะ ซ่างมันเถาะ เดี๋ยวสิไปล้างละ เนี่ย ก่อเตาถ่านเนี่ยมันสิหน้าดำจั่งซี้ล่ะ สั่วสิเฮ็ดแล้วกว่าสิติดแหม เพราะว่ามือก็ไปจับถ่านเนาะ บัดนี้ผัดคันหนา บัดนี้ คันหนาก็ไปถูหนา มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชมเอ้ย เงือดหลาย เอา โอเคจ้า บัดนี้ก็ติดแล้วนี่ล่ะเด้อ วิธีติดเตาถ่านนะคะ พจมานมาแนะนำนะคะ บ่ได้มาสอนนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกท่านเนาะ สวัสดีจ้า